แรกคือ ทำอย่างไรก็ได้ให้ หน้า
เดี๋ยวก่อน
เกลียดที่สุด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาทำก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาทำ
อย่าเพิ่ง ให้เขาฟีดก่อนให้เขาฟีดก่อน
คือให้เขาปีนท่าแรกก่อนหนึ่งสองสามท่าแรก
สองสามฟีด ไป
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า
ปรับอีกปรับอีกหกปรับไปแล้วปรับได้แล้ว
เจ็ด
น่าเกลียดนะไม่ได้อุบาทนะ
แปด
เอาไปท่านึง
เก้า
แค่นี้ขึ้นมา
10หมดเวลา
โยนหมดเวลากลับมา
กลับมากลับมา
คนไหน
คนไหน
นิวตี้เลือก นุกนี้ อะไรพิธีอ่ะ
จริงเหรอ
พิธีทำไมอ่ะ
คือ เรียกว่าอะไรก็น่าเกลียดค่ะแต่
มันอุบาทในตัวมันเองนุกนี้ไม่ไหวแล้ว
น่าเกลียด
<laughs>
กลับเข้ามา
มันหลอก
กลับมากลับมา
ผมนี่น่าเกลียดอะแบบ
กลับมาก่อน
นุกนี้มานี่นุกนี้มานี่นุกนี้มานี่นิวตี้ไป ฝั่งนู้นส่งไปหนึ่งคน
เอาใครด้วยอันต้อง
เออได้
ฝั่งนู้นส่งใครได้ไปหนึ่งคน
ตลก นี่นี่
นะครับ ขอท่าที่ อย่าเพิ่งออกไปนะร้อยพอปีก่อนนะ ท่าที่ เซ็กซี่ที่สุด สองโอ้ย
เดี๋ยวก่อน
หนึ่ง
ยัง
หนึ่งสองสามเดี๋ยวก่อน
หนึ่งสองฟีด เพิ่ง
ท่าแรกก่อน
ฟีดก่อนแอนฟีดก่อนรอแอนฟีดก่อน
สองคนกลับมาก่อนกลับมาก่อน นี่กลับมาก่อนขอดูท่าแรกของเขาก่อน
หนึ่งแอนฟีด ไป
ท่าด้วย
หนึ่ง นี่ เดี๋ยวดูแล้วกรรมการนะ
หนึ่ง สอง สาม
ดูเขาเสื้อนิดนึงได้ป่ะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ดูด้วย
สิบหมดเวลา
กลับมา
กลับมา ไปครับ
ค้างไว้ค้างไว้
โอ้ย
ลูกนี้เป็นกรรมการเลือก
อันนี้น้ำลายจะหกแล้วไม่ไหว
อะไรนี่เหรอ เจอกัน ทีมนี้2 คะแนนแล้วนะ
เอ้
2 คะแนนแล้ว
ยโอ้ย
แอนมานี่
เดี๋ยวก่อนวิตอนออกไปจัดท่าห้ามพูดนะให้ปรับเลย
น้ำลายจะหกแล้ว
ลูกนี้อยู่ทีมโน้น
ห้ามบอกเพื่อนว่าอะไร
เขาบอกเขาไม่รู้จะมีปรับขึ้น
แอนมานี่
แอนมานี่ ทักคนต่อไปใครไม่ออก
หนูก็ได้ที่จะอยู่ หนูนะ
พร้อมนะครับท่าต่อไปขอโจทย์ว่า ขอให้เป็นท่าที่
เด็กพวกนี้ชอบแอบดู
อ๋อ ขอให้เป็นท่าที่ บ้าที่สุดพร้อมนะบ้ากับน่าเกลียดไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
บ้าที่สุด
บ้ากับน่าเกลียดไม่เหมือนกันนะบ้าคือเต็มที่กับชีวิตคือสุดยอดไปเลยเอาให้เต็มพร้อมนะครับหนึ่งสองสามโพส
หนึ่งสองสาม
ไปแก้
ขากว้างๆไหม
ถามว่า
เล ตาเล
ไหม
เต็มที่เต็มที่
หนึ่ง
หน้าแบบ
ไม่มีอะไรเต็มที่กว่านี้แล้วสุดยอดไม่ใช่น่า
สอง สาม
หน้าดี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 
เกลียดนะไม่ใช่น่าเกลียดนะ
ห้า
ไม่ใช่น่าเกลียดนะเต็มที่นะ
หก เจ็
เต็มที่เต็มที่
8
จับไว้จับไว้นิดนึง
เต็มที่สุดเต็มที่
9
จับไว้นิดนึง
ไว้
10
กลับมา
10หมดเวลา
กลับมา
ได้ ตามถามไว้
ได้แล้ว
ไป
อ่ะ
ก่อน
คะแนนใคร
แน่นอนที่สุดอ่ะแน่นอนที่สุด
เมื่อยแล้ว
แน่นอนที่สุด
เมื่อย
ทีมนี้1คะแนนทีมนี้
2 คะแนน
ทีนี้ใครยังไม่ได้ออกบ้าง
พี่ซัน
ตอนนี้คนเดียวไม่เป็นไรเป๋
จาก สาม
สามอ่ะสามอันนี้ออก
ปัน
ขอใครมาดีพี่แม็กมานี่ ทีมไม่พี่แม็กมานี่มานี่มานั่งนี่
ที่ไหน
ทีมแอนไปอยู่นู่น
แอนไปไหนคะ
ไปทีมนู้น อ่ะทีมนู้นส่งมาอีกคนหนึ่ง
แล้วทีมส่งมาคนหนึ่ง ใครก็ได้
นี่ไหม
ไป
พี่จีก็ได้
โห
วันนี้คงไม่ต้องปรับมั้ง
โอเคทีนี้นะเพื่อเราลองย้อนให้เห็นถึงการความคิดถึงที่จากไป ขอท่าที่เหมือนพี่ออฟมากที่สุดคือเอกลักษณ์พี่ออฟนะเอกลักษณ์ของพี่ออฟนะท่าเหมือนพี่ออฟมากที่สุดพร้อมนะ1 2 6หยุดท่าพี่ออฟท่าอะไรก็ได้ พร้อมที่เหลือลุยไป เอาให้เป็นพี่ออฟมากที่สุดนะ เอาเป็นพี่ออฟมากที่สุด
1
ทำมือ
2 3 4
ให้พี่แม็กรู้ใครเหมือนกัน
5
หน้าเสียหน้าเสีย
6 7
ตาพี่ตี
8
ต้องปีนต้องปีน
9
ต้องเป็นท่าแข็ง
10
หยุด ใครเหมือนแล้วกัน
มันออกยังไง
ออฟยังไงใช่ป่ะ
ตาพิมพ์
ดูไปก็ไม่ออฟ อันนี้ออฟ
ตูดไง
ครับอันนี้
จานนี้ออฟกว่า
เวลาเราจะทำท่าไหนคน
ทำยากอ๋อ
อ๋อ
ทุกคนลงมานั่งลงมานั่ง
เออใช่ใช่
นะคะ อันนี้
เขียนไฟหน่อย
นั่งลงฟังก่อนนะคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดคร่าวๆนะให้ทุกคนแค่รู้จักว่าเอาอารมณ์มาใช้เพราะว่าในเพลงสัปดาห์นี้เราจะไม่ได้แค่แข่ง ร้อง แข่ง dance กันอย่างเดียวแต่เราจะแข่งในลักษณะการ improvise การความสดการที่เราจะต่อสู้กับอีกคนหนึ่งให้ได้นะครับทีนี้เดี๋ยววันนี้ครูจะมาทำเพลงเมดเล่ให้หลังจากนี้เพลงเมดเล่เนี่ยเราจะทำลักษณะเป็น มีความเป็นละครนิดๆแต่เราจะไม่เรียกว่า musical นะเพราะว่า musical เขาจะเป็นอีกทางหนึ่งแต่ก็จะมีความใกล้เคียงอารมณ์กลิ่น musical เล็กๆนะครับทุกคนคงเคยได้ฟังเพลงที่เขามาต่อกันแล้วเรียบร้อยนะผมอยากเห็นภาพมันเป็นยังไงเรื่องราวไม่ยากเลยตามเพลงคือจะมีผู้ชายอยู่สองคน คนแรกเนี่ยเป็นที่หมายปองของหญิงสาวเรา บรรดาหญิงสาววัยกระตอกมากนะครับทุกคนต้องแย่งชิงกันคนที่สอ องเขาจะมาห้ามทับว่าคิดถึงหน้าพ่อแม่เธอไว้นะอย่าทำตัว
อย่าทำตัวไม่ดีนะ
กร้อยอย่างนี้เข้าใจไหมในที่สุดพอคนนี้ออกมาทุกคนก็มีโฟกัสเพิ่มว่าเฮ้ย
คนนี้ก็ดี
ชอบคนมีฟอร์มคนที่แบบว่าดูเท่มีฟอร์มแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจบเรื่องก็คือในที่สุดทุกคนก็รักกัน นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มซ้อมเพลงนี้เราลองวางคิวคร่าวๆก่อนนะครับ
เราลง blocking ไปก่อนนะทุกคนรู้แล้วใช่ป่ะว่าร้องตรงไหนใครยังไง
blocking คร่าวๆ
อ๋อค่ะ
บ้าง ปานซานีนิวตี้แม็ก
ตอนนี้นิวตี้อยู่ด้วยกัน
ซานีนิวตี้แม็ก
แม็กแม็กอยู่คนเดียวก่อนตามคุณจตอนอยู่คนเดียว
ลองได้คร่าวๆแล้วใช่ปะทั้งหมดได้
ครับ
แอนกับนุ๊กนิกอยู่อีกฝั่งหนึ่งทีนี้เวที อย่างที่เรารู้กันนะคะ
ขอดู
เวทีจะเป็นอย่างนี้ถูกไหม
มันจะมีด้านหน้ากับด้านหลังเราจะเรียกว่าหลังกับหน้า
หลังมาด้านนั้นด้านหน้า
แล้วก็ซ้ายกับขวา
แล้วก็มีรูตรงกลาง
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์เราไป blocking กันอีกทีหนึ่ง
มาตอนนี้
หนูอยู่
กับแอนมานี่ เปิด
นิ้ว
ตอนนี้กับมิว
แม็กออกไปเลย แม็กเปิดตัวดี
เปิด แม็กจะเป็นคนแรกที่เปิดตัว
แม็กก็เปิดมากลางเวทีหน้า
แม็กเดินมาจากด้านหลังนะคะ
บล็อกเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันอีกทีนะแต่แม็กจะเปิดตัวจากด้านหน้า
เฮ้ยรองเท้าเป็นไรอ่ะ
มีลิ้น มันหลุดครับ
รองเท้ามีรองเท้าคุยพูดได้ป่ะ
สวัสดี
พูดเดิมไหมเนี่ย
แม็กจะเปิดตัวมาจากด้านนี้นะคะ
ครับ
ด้านนี้คือด้านนี้คือด้านต้อยถูกป่ะ
ใช่ครับ
ด้านนี้คือด้านอีกฝั่งหนึ่งเปิดมาเพลง intro ขึ้น
intro มาแม็กเดิน
ปึ๊บปึ๊บเดินเดินหล่อๆเท่ๆเลยเดิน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 
หล่อมาก โพส
ผ่าน pose pose เป็นจุดๆไปเรื่อย pose ไปเรื่อย pose
โพสหล่อโพสเท่
pose จนผ่านมาตรง center ปึ๊บสองคนนี้
หยุด ผ่านโพส แล้วจะเริ่มขึ้น
ผมเป็นคนบ้าเลย
นี่ไปก่อน
มาพร้อมกันมาพร้อมกัน
intro เปิดเรื่องจะเป็นแม็กออกมา
ครับ
แล้วก็หลอก
ใครก็ได้พูดคนหนึ่งอุ๊ยพี่นะหล่อจังเลยพูดตอน intro นะ
เล่นพูด เล่นอารมณ์ดีกว่า
ไม่อุ๊ยพี่แม็กจะพูดความเขาหล่อจังเลย
อุ้ยพี่แม็กหล่อจังเลย
ไปกระเพกไป กระเพกไปทำไงก็ได้
ต้องช่วยไหมคะ
ให้เข้าท่อนพอดีตรงนี้
มาอยู่ตรงนี้แล้วก็
อยู่ตรงนี้ต้องเข้าท่อนพอดี
ซ้ายตา
แน่มาว่าจะทำให้วันไหว
นิวตี้มานี่เลย
เอฟอยู่นี่ก่อน
ว่าจะแทบจะพอได้
เปิดเดี๋ยวเพิ่งตอนนี้เข้ามานี่เลยเปิดตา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 ได้ดิวตี้เดินมาพูดร้องไปด้วยตื้อดื้อ
อะไรนะ
เออหนูยังร้องอยู่
หนูไม่ได้ร้องร้องอยู่ค่ะ
คอยยิ้มที่ยิ้มมา
อ๋อยังร้องอยู่เหรอ
เอาร้องคู่กันเหรอ
วันจะหากไว้วันจะขาดใจจึงเกิดทางขึ้นในหัวใจ
ปากว่า
ขอได้ไหม
แต่อยากจะเธอให้หายของใจแล้วจะเป็นอยู่
มีแฟนแล้วหรือยัง
อ๋อ พอดี
เด็กคนนี้
หนูโจมแล้ววะ
ครูขอเพิ่มนิดนึงได้ป่ะเดี๋ยวครูปรึกษาครูไว้เองขอเป็นนิร้องแค่เนี้ย
อิงเพยาเธอละยิงอะ
ว่าจนห่างใจบอได้แล้วเนี่ยค่อยมันเป็นดิวตี้คอยยิ้ม
นิวตี้เลยประโยคที่สอง
ที่ยิ้มมา
เล่นเลย
แล้วก็มา
ถือไม้แล้วผ่านมาเลยตื้อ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 อย่างนี้เลย
ผ่านมา
คือแล้วนี่มันก็มี react ใส่
มี react เดี๋ยวกูบอกให้เปิ๊บเอามาขออีกทีหนึ่งสายตา
แน่มาว่าจนจะไม่หวั่นไหวว่าจนห้ามใจพอได้
ไป
ลอย
กลับมาด้วย
ยิ้มมาหน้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 า ไม่เป็นหรอก
ใจ แล้วมาพร้อมกันนี่กลับมาด้วยปึ๊บมาด้านนี้เหมือนกันปึ๊บมาพูดด้วยกันจึงเกิดคำถาม
ในหัวใจ
และอยากจะถาม
ให้หายของใจ
แล้วมองหน้ากันหันไปมีแฟนแล้วหรือยัง โอเค
ที่เธอนั้นนะวันนี้เขามาอยู่ในหัวใจ สายตาหวานหวานรอยยิ้มหวานหวาน
อยู่ในคนวันวันกับเจ้าเป็นหวานใจ
ปึ๊บนะพอมาเตะพอตอนนี้จะมี intro แม็กก็พูดไปโอ๊ยผู้หญิงอย่างเงี้ย ไม่เอาหรอกอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวครูคิดบทให้อีกที
ได้ครับ